สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับพี่กันตรีอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาแนะนำบอนสีสวยงามอีกตัวหนึ่งนะคะ บอนสีสวยงามนะคะ นะ บอนสีสวยงามตัวนี้ก็เป็นที่นิยมนะเพื่อนๆนะคะใครที่ชื่นชอบบอนสีแดง นะคะก็มีไว้ครอบครองนะคะ น้องชื่อว่าฮองเฮานะคะเพื่อนๆฮองเฮานะคะลองดูใบนะ ฮองเฮากับกวนอูนะคะสีแดงเหมือนกันแต่ว่าใบลักษณะของใบจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือฮองเฮานะคะ หูจะกว้างนะเพื่อนๆลองดูนะใบเขาจะกว้างมาก นี่ฝ่ามือของพี่กันตีนะคะใบของเขา ใบกว้างมากเลยนะคะเพื่อนๆฮองเฮานะ แล้วก็เส้นใบจะเป็นริ้วนะคะกระดูกใบจะเป็น ออกสีแดงนะคะเพื่อนๆนะและขอบใบ ขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะเป็นพริ้ว พริ้วอย่างนี้เลยนะคะสวยงามมากเห็นไหมคะ บอนแต่ละตัวแต่ละชนิดอ่ะ เขาจะมีความสวยมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะเพื่อนๆนะ อันนี้อีกใบหนึ่งนะ อันนี้ฮองเฮานะคะ ฮองเฮานี่สวยงามมากๆเลย ดูนะคะ เช้ามาแล้วก็มาดูใบบอน ราชินี นะคะราชินีแห่งใบไม้นะคะใบบอนนะคะ ลองดูนะ ราชินีแห่งใบไม้ สวยงามจริงๆนะคะสวยงามมากๆเลย บอนสีฮองเฮา นะคะ มีความดุดันนะคะเป็นราชินีนะคะฮองเฮาเป็นราชินี มีความสวยด้วยนะคะแล้วก็มีความเก่ง มีความดุดัน นะคะ นี่คือบอนสีฮองเฮานะคะเพื่อนๆ ดูลำต้นนะคะ ลำต้นออก เป็นสีน้ำเป็นสีเปลือกมังคุดนะเพื่อนๆดูนะคะ ฮองเฮา ดูนะคะสีเปลือกมังคุดนะคะลำต้นเขา
กระจกเงามากเลย กระจกเงาอ่ะ
ฮองเฮา
ได้แล้ว
ดูนะคะลองดูนะ ดูกระถางนะคะดูกระถางดินเขาจะร่วนซุยแบบนี้เลยนะเพื่อนๆดินใบมะขาม ดินใบสำฉานะคะจะทำให้บอนเราสีสดใสสวยงามนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้ รดน้ำก็ไม่ควรจะรดน้ำใช้สายยางฉีดแรงๆนี่ไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้บอนน่ะใบหัก นะคะ นะนี่ฮองเฮานะคะดูใบนะใบเขาจะสวยจะกว้าง ใบกว้างแบบนี้เลย ใบกว้างแบบนี้เลยนะคะ มีอยู่สองใบนะเพื่อนๆต้นนี้นะคะ สองใบใหญ่ๆ บอนสีฮองเฮา เดี๋ยวก็จะแตกนะคะก็ความแตกของเขาก็โอเคอยู่นะก็ไวอยู่ บอนสีฮองเฮา สวยงามมากๆเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะฮองเฮานะคะ ค่ะมาดูอีกตัวนึงนะคะกวนอูนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กวนอูนะคะใบจะลักษณะนี้นะคะจะเรียวแหลม ใบเล็กนะคะใบ ใบของเขาจะสั้นนะคะ ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะเรียวแหลมแบบนี้ เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะของบอนสีแต่ละตัวนะคะไม่เหมือนกันนะคะ แต่สีจะเหมือนกันเนาะแต่ลักษณะของใบจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆลองดูนะคะ สวยงามนะคะกวนอูสวยงามมากๆเลย อ่าอันนี้ฮองเฮา ฮออันนี้ฮองเฮานะคะเพื่อนๆ บอนสีฮองเฮา นี่กวนอูนะคะ กวนอูก็เป็นเทพเจ้าเหมือนกันนะเพื่อนๆเนาะ ยิ่งได้แดดนะคะได้แสงแดดตอนเช้ากับตอนเย็น สีของเขาก็ยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆ ค่ะอันนี้คือยายาที่ป้องกันแมลงใต้ดินกัดนะคะเพื่อนๆนะยาตัวนี้นะคะเวลาบอนเราบางทีมันจะมีแมลงใต้ดินนะคะ เหมือนกับปลวกเหมือนกับอะไรเงี้ยนะกัดกิน กัดกินลำต้นกัดกินหัวนะคะจะทำให้บอนของเราเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายในที่สุดนะคะเราก็ต้องใช้ยาตัวนี้นะเพื่อนๆ ใช้ยาตัวนี้ ฮองเฮาสวย อันนี้เป็นฮองเฮา อ่ะตัวนี้เป็น กวนอิม ให้ดูนะคะ ใบของฮองฮองเฮากับ กวนอูนะคะแตกต่างกัน มาให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ อ่าอันนี้ฮองเฮา นี้กวนอูนะคะเพื่อนๆลองดูนะ ก็สวยงามทั้งคู่นะคะสวยงามทั้งคู่ถ้าได้มีถ้าใครได้ไว้ครอบครองก็จะเป็นสิริมงคลนะคะ แก่บ้านแก่เจ้าของบ้านนะคะ ฮองเฮากับกวนอูนะเพื่อนๆลองดูนะ ให้ดูสองตัวนี้ไปด้วยกัน เพื่อจะได้ดูความแตกต่างนะคะ ของใบเขาฮองเฮานะคะเพื่อนๆอันนี้กวนอู